บัดนี้ก็เฒ่าเบิ้นเพิ่นสิเอาถ่านไปให้อ้นน้อยเด้อพี่น้อง ไปส่งให้อ้นใหญ่แล้วก็ส่งให้อ้นน้อยอีก 20 สอบ ให้อ้นใหญ่ 20 สอบ ผู้น้องเห็นเอื้อยได้ถ่าน 20 สอบแล้วก็จะได้นำอีก <laughs> ให้ไอ้เบิ้นเอามาให้เฮาอีกเด้อ 20 สอบว่าซั่น โทรมาหาป้า ฝนผมบ่ตกดินแห้งกันเลย เอาไปซะ จะได้ฝนตกมันสิเอาไปยาก นี่ทางแห้งแล้วมันก็สบาย มีแต่เพิ่นแหละไปส่งในห้อยถ่าน <laughs> ถ่านทางใน หกสอบ ถ่านแม่หมอนหลายเด้อ ใส่ควงแบบนี้บ่บัดนี้ ใส่ควงแบบนี้ เอ้า ข่อยว่า หรือว่าได้ เออ เอาลงไปนั่นก็คือกัน ไปคือกัน ถ่านข้างใน ตัวบ่ทันได้เย็บเนี่ย 20 กว่าสอบ ดังคักคัก ดังคักอีหลีเด้อ ถ่านนี่ เบิ่งพอมางาม ถ่านบ่ได้หมุ่น ถ่านเป็นก้อนคักอีหลี 1 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 23 ตัวบ่ทันได้เย็บ 23 สอบ พอซื้อบ่ ถึกๆ 2 4 6 8 10 10 สอบ เอาเชือกมัด ผ้าคลุมเฮ็ดคือเจ้าคลุมคือเก่าหั้นแหละ ผ้าแยงนั่นนะคลุม เอามานำอยู่บ่ ผ้าแยงนะคลุมไป รถก็หลายหลายเลยทางแหวงก็ได้ รถติด รถหลาย เขาเจ้าเฮ็ดอีหยัง งานศพบ่ งานอีหยังแหละ อยู่ในทางแหวงนะ รถจอดตามแคมทางนะ แม่หมอนมาก็ค่อยมา ทางแหวงนะ จักเขาเฮ็ดอีหยัง งานศพบ่ งานศพ อยู่ในงานศพนั่นแหละ
โอ้ย มันจะตก
ใส่ไปได้แล้วบัดนี้ ตอกไม้ดันไว้พี่น้อง ยันมัน เวลาไปแล้วต้นคมแล้วยันถ่านตก มัดก็บ่มั่นใจ เพิ่นสิดันเอาไม้ตอกใส่ ดัน โกโก้ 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 อะดำน้อย อะดำน้อย ดำน้อย เขาดำน้อยน่ะออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ย ออกไปข้างนอกแล้วเขากัดเพิ่น บัดนี้บ่กล้าไปบัดนี้ เบิ่งก่อน แฮงอ่อนกว่าน้อง อันนี้แฮงอ่อนกว่าน้อง อันนี้นะ แฮงอ่อนกว่าน้อง อันนี้นะ เท้าโกโก้นี่นะ อะดำน้อย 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 ว่าสบายดี สบายดี โก้นี่นะ สิสบายดีน้องนี่นะ เอาเลย อย่าไปเด้อบัดนี้เด้อ อย่าไปเด้อ ไปข้างนอกเด้อ ไปข้างนอกแล้วเขากัด ไปข้างนอกนะ อย่าไป อย่าไปบัดนี้นะ เอ้ย น่ะ กินข้าวก็ค่อยกิน กินข้าวก็ได้ บ่แพ้อ้าย คันบ่เผาก็บ่ได้กิน คันบ่เผา ต้องนำเผาเพิ่นก็ซั่น เท้าโกโก้ญาติกินเบิดข้าวนะ กินข้าวหลายคือหยังนี่ กินข้าวหลายนี่ กินข้าวหลายนี่ แฮงใหญ่ แฮงอ้วน แฮงใหญ่ ความมาหนักกระโตนั่น โพดแหละ ลึก <laughs> ตีมาเลยเนาะ ตอกครึ่งไว้ ใส่สามอัน ใส่สามขั้น ดันมี บ่ให้สอบถ่านตก ขายถ่านในสองเอื้อน้องเพิ่นนี่ก็ 40 สอบ 40 สอบก็ 400,000 เลยเด้แม่มอนนะ
นะ สี่สอบ 400,000 800,000 เลย
เออ 800,000
800,000 แม่น 800,000 ล้านหนึ่งพุ้นละ
เออ 800,000 แม่น 800,000 20 สอบก็ 400,000 นางอ้นก็ 20 สอบ
แสนขาแก่อีกเนี่ย
อ้นน้อยก็ 20 สอบ พอดี 800,000
เขาไปไล่ให้พ่อขาแก่
ผู้แก่เพิ่นหั้นได้ 100,000 ผู้แก่
เอ้า เขาจะไปจ่าย
<laughs> ผู้ไปส่ง ถ้าเบิ้นผู้ไปส่งน่ะได้ 100,000 ต่างหากได้อันนั้นนะ นางอ้นน้อยให้ 50,000 อ้นใหญ่ก็ 50,000 ค่าไปส่งให้นะ
แก่เท่าละ 20
เออ ค่าแก่แต่ละ 20 สอบ
ลุบแล้ว
20 สอบ เอาค่าแก่ 50,000 ว่าซั่นซะ สองเที่ยวก็ได้ 100,000 พอได้ซื้อยาสูบ <laughs> กับบัตรเติมเงินเพิ่น <laughs> บัตรเติมโทรศัพท์ พอได้แก้ไขนั่นนี่แหละ แม่มนก็ได้ งานเสริมเผาถ่าน ถ้ากินนั่นเงินเดือน YouTube น่ะบ่กุ้มดอก กันบ่หาเฮ็ดนำแนวนี้นะ พอได้เสริมแต่ง พอได้ตื่มซื้อบักพริกปลาแดกแป้งนัวในกินแนวอยากนั่นแหละในครอบครัวเนาะ ค่าน้ำค่าไฟจังได๋นี่ก็ค่าไฟมาแล้วจังหน่อยเนี่ยก็วันที่ 10 ปลาย
เพิ่นนั่นแหละบ่คุ้ม
จักเดือนใดแหละ
เพิ่นนี่ค่ะที่นี่
จักเดือนนี้จักสิเสียเท่าใดละค่าไฟ เดือนหลังน่ะเกือบ 200,000 เลย เดือนหลังน่ะแพง ค่าไฟขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
มี 200,000
ค่าไฟฟ้าน่ะ 200,000 แม่นความพอดี 200,000 เดือนหลังน่ะ ขนาดบ่ได้เลื่อย บ่ได้ซอยไม้เด้อค่ะ
มันขึ้นเลย มันขึ้นเบิดเลย
ขึ้นหมด ไผก็ขึ้น ไผก็ขึ้น
ที่พวกเขาประท้วง
ขึ้นหมด
ไฟ
เออ เขาประท้วงเรื่องไฟขึ้นอยู่คุมื้อนี่ค่ะ ไฟก็ขึ้น เฮือนนางอ้นแฮงเสียหลาย นางอ้น 600,000 ปลายพุ้น เดือนเมื่อกี้นี่ฮะ เดือนหลังนะ พอมาแพงแอร์เด้ ใส่แอร์ แพงแล้ว เฮือนใส่แอร์เนาะ แพงแล้ว เฮือนแม่มอนเพิ่นมีแต่พัดลม ตู้ซักผ้าก็บ่ค่อยได้ซักปานใด น้ำก็บ่ค่อยได้ได้ปานใดนะ เพราะมันได้น้ำใส่อ่างเพื่อสิเบิดพอแห้ง ส่ำสิอาบน้ำในอ่างก็ได้ จะคือบ่ตอกใส่ทางกลางอีกวะ มันค้ำกัน ตอกใส่ทางกลางอีก จักสอบเลยฮะ 2 4 6 8 10 12 13 แล้วบ่ 13 บ่ 14 15 15 สอบบ่ เอาเบิ่งเด้อ เฮาใส่บ่ได้ 20 สอบ <laughs> 20 สอบ นี่ เดี๋ยวเอาเสือกมัดเอาบ่ทางนี้ เสือกมัดจองเอา ทางกลางนี่ เสือกจองทางนั้นทางนี้ 16 สอบ อีกสี่สอบ ดังถ่าน ซื้อถ่าน ใช่ แต่ว่าอยู่ลาวน่ะมันซื้อถ่านง่าย จะได้หน้าฝนจะได้ก็อึด หรือได้ฝนตกคือมืมนี่ก็ยากเด้อ เผาถ่านก็ได้ เผาบ่ได้เลย ฝนตก ถ่านเตาอบก็เปียกคือกันเลย เฮ็ดบ่ได้คือกันเลย
ฝนเลยนะ ฝนเลยนะ
ฝนตก นี่ยังสะเบิดนี่บอกแล้วขุดคุ้มคันน้ำ บ่ให้น้ำไหลเข้าอันบ่อนจูดถ่าน บ่อนถ่านนะ เราเฮ็ดนะ บ่ให้น้ำเข้า เราสิเฮ็ดให้ได้จูดตลอดแล้งตลอดฝนเลยนะ เราสิเฮ็ดนี่ <laughs> หมู่บ่เฮ็ด เอาเฮ็ด หน้าฝนก็ได้เฮ็ดได้ แล้วก็เฮ็ด ไม้ก็พอได้อยู่ ไปหาตัดก็ได้ ไม้ที่เพิ่นบ่หวงห้ามนะ ได้อยู่ ไม้เพิ่นหวงห้ามเฮาก็บ่เอา พอดี 20 สอบบาดนี่
20
20 สอบ มัดบาดนี่ เสือกมัด เสือกขาวหมดเลยบ่ เสือกขาวนะ เสือกอันนั้นนะบ่มัด เสือกขาวเส้นใหญ่นะ เสือกพางมันบ่คักบ่ได้ มันบางๆ นะ มันสิแน่นนี่ยังเสือกพาง เออ เสือกอันนั้นเลยมัด เสือกขาว บ่ได้ซื้อมาไว้อีก จักอันนั้นหนึ่งเสือก จักเส้น เอาเส้นน้อยสำรุดสำหนึ่งหั้นนะ
ปกได้แบบนี้
เออ คันมัดไปนี่แล้วก็บ่ต้องปกแล้ว มันเฮ็ดไม้ดันน่ะเด้ มีไม้ดันแล้วคือสิบ่หลุดก็ว่า สอดทั้งลุ่มว่าเบิ้น มันจะบ่หลุด สอดปองทั้งลุ่มบนแป้นไป สอดลุ่มไป อย่ามันหลุด
ไปใส่
เฮ็ดได้ได เอ้า วิชาการ แน่นคักปานหยังบาดนี่ เอ้ย บ่ตกเด้อ คักปานหยังบาดนี่ ไปบาดนี่ <laughs> 20 สอบ
ซ้ำไทยแกแล้ว
เตรียมไปเด้อบาดนี่ มัดไปได้นั่นน่ะได้พี่น้อง <laughs> เตรียมไปได้บาดนี่ ไป เออ ไม่สะอาดดอก ไป นายฮ้อยถ่าน <laughs> นายฮ้อยถ่านไปแล้ว ไปอัดตู้ก่อน ใครแต่ว่าฝนบ่ตกทางแห้ง เออ ไปละ เอา คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเค